อ่ะ วันนี้โอฟรีใช่ครับ วันนี้พี่ตีอยู่หกโมงครับ ไม่ได้อยู่คนเดียวครับเหลืออยู่พี่ตีกับพี่หมีครับ อ่ะอ่ะทุกคนดู ไม่ใช่พี่ตีครับ เจ้าของเพจดูอะไรคือพี่สิงโตครับไม่ใช่พี่ตีครับใจเย็นนะ ไม่ใช่พี่ตีครับพี่ยุ้ยพี่สิงโตครับอ่ะอ่ะอ่ะดูดู ดูความพยายาม <laughs> ลงกำมังไม่ได้ เอาอยากลงไปนอนแช่แล้วแต่ว่าไม่ได้จริงๆอ่ะ โอ้สงสารดีวเนี่ย แล้วเป็นไงกันบ้างครับนักลงทุนทั้งหลาย <laughs> เป็นไงกันบ้างครับบาดเจ็บกันสาหัสไหมครับ <laughs> บาดเจ็บกันระนาวใช่ไหมนักลงทุน ลงสองขาน้ำหกไปล้นไปครึ่งกำมังแล้วนะ นี่ผมจะบอกให้นะการโอ้ยไม่ได้อย่าบินไม่ได้นะ <laughs> อยู่ครับกระมังเหลี่ยมอยู่แต่ไม่ค่อย
แชมเปี้ยนอยู่เปล่า แชมเปี้ยนอยู่เปล่า เปี้ยนแชมเปี้ยนเห็นเปล่า เห็นเปล่า
น่าจะองุ่นอ่ะ
แม่กับลูก
องุ่นครับองุ่น
แชมเปี้ยนเห็นเปล่า นะแชมเปี้ยนเห็นเปล่าแชมเปี้ยนเห็นเปล่าเนี่ย
เข้าไปลึกๆเข้าไปลึกๆเอ้า
จานใหม่
มีพ่อด้วยนะพ่ออยู่ฝั่งโน้น
ตาม ตามตาม
นี่ไงแชมเปี้ยนเห็นเปล่า
เหงือกว่ะ ตัวใหญ่มาก
โอ้ยดับ กดยังไงอะมันดับ เห็นเปล่าเห็นเปล่านี่นี่กินกัน
หมดเรื่องไม่กินแม่กินหมด
อืม
โอ้ยใช่อย่างเงี้ย
อ้าว อีกเลย
ใคร
กินแต่เนื้อไม่กิน
แม่กิน
เรียกดิแชมเปี้ยน
อืมตัวนี้อ้าอย่างเดียวเลย
แชมเปี้ยนเรียกแล้ว นอนดูด้วย
ไม่ต้องละไม่กินละเด้งเล่นละ เล่นละ
อันนี้อีกตัวหนึ่งคอกเดียวกัน
ไม่ใช่
ไปแล้วนะบ๊ายบายแชมเปี้ยน
นี่เดี๋ยวเดือนหน้ามาไง
บ๊ายบาย
ใกล้ๆบ้าน
ก่อน อึ๊บอึ๊บ
ฟันอะไรจี้วะน่ะ
โอ้ย ยังครับยังยังน้อยอยู่ครับ ยังเป็น นะหน้า
จัดกล้องหน่อย
ตัวหน้าเก็บหมดเลยนะ เฮ้ย
หมูเด้ง
นี่กระตุกเหรอ กัดเข่า อุ้ย อืออือ เลยดูดู เฮ้ยทำไมมุมนี้น่ากลัวนะ เฮ้ย อะไรอ่ะดุเหรอ ตึงตึงดูทรงตึงอือ เอากัดจริง <laughs> หมอนวดหมอนวด อ่ะนวด ทำไม อะไรเขาเนี่ยอะไรเขาเนี่ย อะไรอ่ะ ลงไม่ได้ครับ เพิ่งเพิ่งดู อะไรเนี่ย ให้ดูหาง หางประมาณที่วัดได้สิบสองเซนครับ เอานอนเฉยอ่ะ อ่ะนอนเฉยอ่ะอ่ะ อ่ะอะไรเขาเนี่ย อ่ะอะไรเขาอุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดสะบัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณ อุ้ยกัดจริง แรงเยอะเนี่ย อืออือมันเขี้ยวเลยทำอะไรให้อือทำอะไรให้ ทำอะไรให้ อือทำอะไรให้ อือ อ่ะกัดดิอ่ะกัดดิอ่ะอ่ะกัดแขนหิวเข่าหิวเข่าหิวเข่าจะกินเข่า moodeng หิวเข่า อ่ะอ่ะ อ่ะ พังหมดกางเกงอะไรให้ ทำอะไรให้บอกมาสิ ทำอะไรโอ้ยไม่สน มานอนนี่ อ่ะมาดู ดูดิ ดูความก้าวร้าวอ่ะ
ระวังสูญพันธุ์นะ
นอน เด้งนอนเร็ว อ่ะนอนดิ
เสือเป็นก็สูญพันธุ์
<laughs> นอนเด้งนอนเร็ว โอ้ยโอ้โหเหยียบโอ้ยสองขาโอ้ยโอ้ยโอ้ยคิดว่าโอ้ยคิดว่าตัวเขาเบาโคตรหนักเลยนะหนักมากนะ แค่สองขาคือแบบ โอ้นรุนขอบคุณครับโอ้ยก้าวร้าวสุดดูเด้อไปเหยียบวันนี้อะ อะอะอะ อะไรอ่ะเหยียบทำไมเนี่ย เหยียบทำไม ยัง ยังยัง โอ้เอาเอา หมันเขี้ยวเนี่ยรู้เลยเนี่ยหมันเขี้ยว โอ้ทำอะไรไว้เนี่ย อย่า แดง แรงแรง นอนนอน นอนมาก อ่ะอ่ะ หมอนวดครับหมอนวดก็ ก็พอหายนวดครับ แต่จะเป็นแผลแทน ไหวโต๊ดเนี่ยแหละทำ moodeng โหดร้าย โอ้โหดุจริงๆ อืม อืม
ไม่ได้เขาให้พี่เลี้ยง
มาสิมามา มาสิสู้ไหม โอ้ยโอ้ยทุกคนเขาสู้เขาสู้ แล้วก่อนนะ เนี่ยทุกคนไม่ยอมดูกันนะวันนี้เห็นไหมตรงเป๊ะเลยเห็นไหม เอาอะไรมาไม่ตรง เราจะสิ้นสุดในห้านาทีคืออะไรไม่รู้ว่าอ๋อมันเป็นระบบไปนี่เหรอ หายไหมอ่ะเอาลงลงเฉยเอามาดิ เอามาดิ เอามาดิโอ้โหเลี่ยมหล่อเอ้ยไม่หล่อสวย เอามาดิ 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 โอ้ <laughs> เอาเอา